สวัสดีครับ มาเจอกับ episode ต่อไปนะครับ ที่จะมาพูดถึงในเรื่องของ vision หรือวิสัยทัศน์ว่าวิสัยทัศน์มันจะช่วยเพิ่มโอกาสทางธุรกิจยังไง และนี่แหละครับชลิปจะมานำเสนอให้ทุกท่านได้มาเห็นถึงความสำคัญของวิสัยทัศน์นะครับ ถ้ายังไงมารับชมเนื้อหากันได้นะครับ
ถ้าเกิดว่าเรานำเสนอที่มันเป็นโปรเจกต์อยากจะให้ลงทุนนะครับก็ลองดูว่าคนฟังอ่ะอยากจะลงทุนกับเราเราต้องแสดงความจริงใจความจริงจังครับว่าเราจริงจังกับตัวโปรเจกต์นี้แค่ไหนความจริงจังในที่เนี้ยหรือพูดตามภาษาธุรกิจอ่ะเขาเรียกตัวนี้ว่าvision หรือวิสัยทัศน์คุณวางวิสัยทัศน์ยังไงล่ะกับตัวธุรกิจหรือพูดง่ายๆเลยคือถ้าเกิดเรานำเสนอโปรเจกต์จบคือเราวางวิสัยทัศน์ว่าตัวโปรเจกต์จบที่เราทำขึ้นมาเราอยากจะให้มันเป็นแบบไหนหลังจากที่โปรเจกต์นี้เสร็จแล้วเช่นคนนำงานวิจัยนี้ไปใช้ได้ดีขึ้นคนนำโปรเจกต์นี้ไปใช้มันจะช่วยทำให้ฐานะทางการเงินเขาดีขึ้นพูดง่ายๆว่าเราไม่ได้แค่แก้ไขปัญหาของใครคนใดคนหนึ่งแต่เราเข้ามาเพื่อที่จะมาช่วยเหลือคนและทำให้เขาเปลี่ยนชีวิตและนี่แหละครับก็จะเป็นความฝันของตัวเราที่เราให้เห็นว่าเนี่ยโปรเจกต์นี้เรามาเข้ามาจริงจังนะไม่ใช่มานำเสนอเล่นๆนี่แหละครับมันก็ จะเป็นสไลด์ที่อธิบายว่า
We're gonna be a halal
เราจริงจังแค่
digital platform service of the world.
ไหน ก็ไอ้ นี้ก็เดี๋ยวลองไปประยุกต์กันได้สังเกตว่าในสไลด์พอเราบอกว่าเราจริงจังแค่ไหนชลิปก็มาบอกว่าเฮ้ยณตอนนี้เราทำอะไรไปแล้วบ้างล่ะก็บอกว่าณตอนนี้เราก็มีสาขาอยู่นะอะไรบ้างก็ว่ากันไปไอ้
Who are we? O2O platform. Distribution.
นี่ก็จะเป็นบอกว่า
We have three branches: Hat Yai, Pattani, and Yala.
ณวันนี้ที่เรานำเสนอไม่ได้เป็นโปรเจกต์ที่เพิ่งคิดนะแต่ว่าเป็นโปรเจ
So
กต์ที่เริ่มทำมาแล้วต่อมาก็คือสิ่งที่เราทำมันมีเนื้อหาหรือมันมีขั้นตอนกระบวนการหรือบริการอะไรบ้างที่เราให้บริการอยู่ถ้าเกิดคนทำร้านอาหารก็บอกว่าเรามีบริการจัดส่งถึงที่เรามีบริการจองโต๊ะอะไรก็ว่ากันไปนี่ก็จะเป็นบริการว่าการที่จะมาใช้บริการของเราต้องทำยังไงไอ้นี่ก็จะอธิบายว่าบริการของเราคืออะไร
this is the operation. Let us to manage their Foreign
เพื่อให้คนได้เห็นว่าอ๋อ
customer in our area came to us with a big lot and next destination next.
ธุรกิจที่เราทำเป็น ลักษณะแบบ นี้นะไอ้นี่ก็จะเป็นสไลด์ที่ เอาไว้อธิบายถึงบริการต่อมาเลยคือบริการที่เราให้เขาเห็นแล้วว่าเฮ้ยว่าวันนี้เรามีทั้งหมดกี่สาขาว่ากันไปแต่สิ่งที่เรานำเสนอต่อก็คือว่าตอนเราเริ่มเราไม่ได้เริ่มใหญ่เลยนะเราเริ่มจากเล็กๆเล็กมากๆเล็กจนแบบว่าเราเริ่มด้วยเงินไม่กี่พันหรือเริ่มเงินไม่กี่หมื่นจนมันโตจนถึงทุกวันนี้สังเกตครับมันได้เห็นว่าการที่เราจะเริ่มทำอะไรบางอย่างไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะเขาจะได้เห็นว่าอ๋อโอเคนี่คือจุดเริ่มต้นแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดเขามาลงทุนกับเราเราจะไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยเราจะใช้เงินที่เกิดประโยชน์มากที่สุดไอ้นี่ก็สังเกตครับรูปภาพก็จะเป็นรูปของร้านและมันไม่ใช่ร้านหรอกครับมันเป็นรูปภาพที่เราเก็บสินค้าล็อตแรกซึ่งมันก็จะเป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่ครับก็จะออกเป็นแนวบ้านร้างหน่อยนี่นะครับ
Let's see this prototyping build And
พอ Sararif อธิบายตรงนี้เสร็จปุ๊บก็บอกว่าหลังจากที่เราเริ่มมาจากบ้านร้าง เราเริ่มด้วยเงินไม่กี่หมื่น เราเริ่มด้วยสินค้าไม่กี่ตัว จนผ่านไปแค่ไม่กี่วัน หรือไม่กี่เดือนหรือไม่กี่ปี เราสามารถขยายจากบ้านร้างเมื่อกี้ออกมาเป็นหน้าร้านใหญ่ ก็เป็นหน้าร้านพินซูสโตร์ที่อยู่ที่ปัตตานีจัดจำหน่ายพวกสินค้าพวกเนื้อพรีเมียมตั้งแต่เนื้อ Company B เนื้อ US ตั้งแต่เนื้ออเมริกันบรามันเนื้อ Black Angus ก็มีตั้งแต่เนื้อจากนำเข้าแล้วก็เนื้อในพื้นที่ก็อันนี้ก็จะเป็นของแช่แข็งต่างๆนะครับก็ Sararif ก็เปิดร้านในนี้ขึ้นมาแล้วก็เราขยายออกมาสังเกตว่านี่แหละคือการที่เราสามารถนำสิ่งที่เราลงทุนตอนแรกโดยที่เราไม่ได้ลงทุนเยอะขยายได้จนถึงทุกวันนี้โดยที่ไม่ได้กู้สักบาทครับใช้เงินจากการหมุนสินค้าด้วยธุรกิจล้วนๆนี่แหละครับมันก็จะได้เห็นความพิเศษว่าเฮ้ยโปรเจกต์นี้น่าสนใจตลาดมันมีที่คนเขาให้การตอบรับที่ดี
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเนื้อหาที่ Sararif นำเสนอไป เริ่มเห็นความสำคัญกันหรือยังครับว่าวิสัยทัศน์มันช่วยต่อยอดโอกาสทางธุรกิจในลักษณะไหนบ้าง เพราะว่ายิ่งเรามีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน การที่เราลงมือทำและมีผลลัพธ์ในการที่จะบอกให้คนอื่นได้รู้ว่าสิ่งที่เรากำลังนำเสนอและเป้าหมายที่เราได้วางไว้มันสามารถเกิดขึ้นได้จริงและสิ่งเหล่านี้แหละมันจะทำให้มีแต่คนที่อยากจะเข้ามาร่วมงานกับเรา ซึ่งหมายความว่าถ้ามีคนที่อยากจะเข้ามาร่วมงานกับเราในลักษณะของคนที่มีความหลากหลายในด้านอาชีพและก็ connection มันก็จะช่วยต่อยอดธุรกิจของท่านให้ไปได้ไกลกว่าเดิมครับ ถ้ายังไงท่านก็ลองกลับไปดูครับว่าท่านมีวิสัยทัศน์ในการที่จะทำให้ธุรกิจของท่านโตยังไงนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ในช่อง YouTube Channel หรือ Facebook Fanpage Sararif กันด้วยนะครับ ถ้ายังไงติดตามใน episode หน้ากันนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์และแชร์บน Facebook และกด Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ